อ่า ก็ ก็ต้องบอกว่าแน่ๆครับได้ความรู้แน่ๆแต่มีเวลาหนึ่งนาทีนะครับก็ขอบคุณใครขอบคุณอาจารย์แน่ๆครับขอบคุณวิทยากรร่วมทั้งสองท่านด้วยนะครับที่ที่มาแบ่งปัน แต่นี้ผมจะแชร์เรื่องของอันนี้หน่อยก่อนหมดเวลาครับก็คือเรื่องของ Channel เมื่อกี้มีท่านผอ.ก็ถามผมเอ๊ะแล้วมันทำไม ไปทำเองไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยครับมีจุดหนึ่งที่มันมีเสน่ห์นะครับ เหมือนสมาคมทำคนเดียว คน subscribe หรือคนวิวคนติดตามมันก็แค่คนเดียวไงครับ แต่เนี้ยเราจะอาศัยพลังของหลายๆคนพลังของ ดร.อ๋อในเรื่องของรถ ซึ่งพอกด subscribe ของพี่อ๋อผมได้ด้วย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับนะครับอันเนี้ยมันเป็นพลังที่มีเสน่ห์อยู่แล้วผมมองว่า มันก็เป็นโอกาสหนึ่งนะครับในการขับเคลื่อนที่ดีพอสมควร นะครับอ่ะผมขอแค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ
อ่าปรบมือให้ท่านแรกครับ ท่านที่สองอาจารย์หมอองอาจครับเชิญครับ
ก็ขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งสามท่านนะครับสำหรับความรู้คือจริงๆคือเปิดหลายๆเรื่องมากแล้วก็คือที่ถูกใจมากที่สุดผมว่าถูกใจทีวีเนี่ย
ทีวี
จริงๆคือเอ่อคือผมอาจจะชอบในการที่อยากจะแบบเป็นคอนผมเป็นคนผมเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือแปลกๆอ่านอะไรแปลกๆแล้วหาความรู้แปลกๆเหมือนอย่างที่บอกว่า เอ่อที่วันนี้คุยกันบนโต๊ะครับจะเห็นได้ว่าคือผมรู้แปลกๆจริงๆซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าถ้า ถ้ามันมีคือ ผมก็อยากจะสิ่งที่ได้มาก็อยากจะเผยแพร่ให้กับคนอื่นรู้ซึ่งผมมองว่ามันไม่ควรจะอยู่ในความมืดมืดแบบ dark zone มากเกินไปนักขนาดนั้นซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ผมอยากให้ก็คือขอบขอบคุณวันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาร่วมด้วยครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ก็ยังมีความรู้สึกว่าตัวเองยังโง่อยู่เหมือนเดิม
อาจารย์หน่อย
พร้อมที่จะแบบมีอะไรใส่เข้ามา แต่ขอบคุณค่ะที่มาร่วมเนี่ยอย่างอย่างน้องเอกก็จะเห็นว่ามันมีอะไรที่มันทำได้อีกเยอะ
ครับ
แล้วก็อีเทคโนโลยีสมัยนี้มันช่วยเราได้มาก อีเครือข่าย network สำคัญมาก แล้วก็อยากจะบอกว่า วันนี้ที่เรียนยังน้อยไปต้องอย่างเรื่องความรู้เรื่องบัญชีเราต้องรู้อีกมากในการที่จะเป็นที่ปรึกษาที่ดีกว่านี้ เราแค่แบบโฉบๆผ่านอะยังไม่ได้เจาะลึกมาก ซึ่งแนะนำให้เรียนเลเวลกลางค่ะ
ครับอ่าขอบคุณครับอ่าปรบมือให้อาจารย์หน่อยครับ อาจารย์หนุ่ยบินมาจากสมุยเลยครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้สองวันนี้ได้ความรู้แล้วก็มีโอกาส มองว่าโลก ถึงอายุปูนนี้นะคะ แต่โลกเรายังมีที่จะเรียนรู้อีกกว้างไกล สามารถสอน ด้านเพศศึกษาได้
ครับ
ละมุน แล้วไม่ไม่ล่อแหลม
แสดงว่า แฟนคลับตัวจริงเลยเนี่ย
นะคะ แล้วมีความรู้สึกว่าสิ่งที่มาเรียนวันนี้ อาชีพที่เคยทำแล้วภาคภูมิใจ เรายังมีเพื่อนต่างอาชีพ แล้วได้ network มากมายค่ะ ยังไงขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับขอบคุณครับอ่าพี่เดชครับจากระยองเลยท่านพี่ใหญ่เราครับเชิญครับ
ครับขอบคุณนะสองสองวันผ่านไปเนี่ยไวเหมือนโกหกจริงๆนะ เพิ่งจะเริ่มรู้นะก็หมดเวลาพอดีนะครับยังไงก็ขอขอบพระคุณท่านวิทยากรดรประหยัดเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ทีมงานวิทยากรทุกท่านด้วยนะครับทั้งผู้ช่วยแล้วก็ที่มาช่วยกัน มาช่วยกันให้แนวคิดนะครับวันนี้ผมได้ความรู้ความ คิดกลับไปเยอะหลังจากห่างเหินกันมาประมาณสักหลายๆเดือนนะครับไม่ได้ไปจับต้องลงลึกของอื่นๆเลยแต่มาวันนี้ไม่ว่าจะอาจารย์นาถในเรื่องของบัญชีนะครับที่มากระตุ้นขึ้นมาของดรทัศน์ที่มาบอกในเรื่องของเทคนิคอะไรต่างๆนะครับรวมของท่านดรประหยัดด้วยนะครับทุกอันนะครับที่ผม ได้รับฟังในช่วงสองวันอย่างนี้นะครับผมคิดว่ามันเกินคุ้มนะครับเกินคุ้มมากๆที่จะได้ไปเทียบกันไม่ได้กับสองวันเนี่ยมีค่าอย่างยิ่งนะครับที่ได้ รับความรู้วันนี้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับท่านนายกสมาคมครับขอบคุณครับ
ครับก็ขอขอบคุณทีมวิทยากรนะครับโดยเฉพาะอาจารย์บัญญัตินะครับซึ่ง ก็พยายามตามผมหลายหลายรอบมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็พยายามผลักท่านว่ายังไม่สะดวกพอดีช่วงนี้เรียนป.เอกด้วยนะครับเรื่องตลาดธุรกิจ นะครับก็ นับว่าคุ้มค่านะครับในสองวันนี้นะครับอันหนึ่งเองเนี่ยปกติจะทำงานที่ภาครัฐนะครับก็จะมีองค์ความรู้ต่างๆแต่ก็ติดด้วยปัจจัยบางอย่างเช่นงบประมาณหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งโครงการนี้ก็จะดีนะครับที่เราสามารถที่จะทำให้มีช่องทางที่จะไปช่วย ผู้ประกอบการนะครับให้สามารถเจริญเติบโตได้โดยอาศัยกลไกและก็เครือข่ายทั้งหมดที่ของทางสมาคมของทีมวิทยากรตัวอาจารย์เองนะครับเหมือนกับ ที่เขาพูดว่า no no know how ยังไม่รู้ no know who นะครับ know who จะดีที่สุดว่าจะมีช่องทางตรงไหนอย่างไรนะครับก็ขอขอบคุณโดยเฉพาะพี่พี่เพื่อนๆนะครับที่ร่วมกันนะครับแล้วก็ได้รู้จักแล้วก็เกิดมิตรภาพที่ดีต่อกันแล้วก็หวังว่าก็จะได้ความเมตตาจากท่านอาจารย์ทีมวิทยากรนะครับก็ให้ความรู้ต่อไปแล้วก็ช่วยกันผลักดันสังคมแห่งการเรียนรู้แห่งนี้นะครับต่อไปขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับอ่ะปรบมือดังๆครับเรียนเชิญทุกท่าน